Hello ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natnuttawut Channel วันนี้นะครับแนทก็จะมาทำ Q and A นั่นเองทุกคน Q and A ที่แนทบอกไปตั้งแต่ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นแล้วนะครับ ที่แนทก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับอ่าแนทไม่ได้ลงคลิปใน YouTube ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนี่ขึ้นให้ดู ติ๊ง น่าจะใช่ แนทคิดว่าน่าจะใช่ ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ไหมใช่แหละ เออ ใช่ <laughs> อ้าววันนี้นะครับนัทก็ได้ทำ Q and A นะครับนัทก็ถามคนใน Facebook แล้วก็ใน ไอ จี นะคะว่าจะถามอะไรเกี่ยวกับแนทนะครับ นี่ และแนทก็ได้ list มาประมาณ สิบ คำถามนะครับทุกคน นี่คำถามแรกนะครับ พี่อายุเท่าไหร่นะครับ พี่อายุ สิบห้า ปีนะคะ เป็นเด็กน้อยอยู่เลยเอาจริงๆ <laughs> แล้วก็คำถามต่อไปนะคำถามที่สองนะครับ อยู่จังหวัดไหน พี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนอย่าลืมนะ เชียงใหม่นะเที่ยวมากทุกคนหน้าหนาวด้วยเดือนเนี้ย แล้วก็คำถามถัดไปนะครับ พี่มีแฟนยังคะ <laughs> มัน
น่าเศร้านะเรื่องเนี่ยเอาตรงๆมันอยากจะร้องไห้
ยังไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ มีแฟนเด็กสุดกี่ปี ยังไม่มีแฟนเลย เอาแฟนเด็กเลยมา เธอทำร้ายฉัน <laughs> นั่นแหละค่ะ พี่ก็ยังแบบ ยังไม่มีแฟนนะครับ ยังโสดนะครับ ทุกคนใครสนใจก็นี่นะครับ ไอ จี นะครับ นี่ครับ Facebook นะครับ สนใจติดต่อแนทได้นะครับคำถามต่อไป อ่า คำถามต่อไป พี่สูงเท่าไหร่คะ พี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ สูงมาก แล้วก็แนทภูมิใจนะในความสูงของแนทอันเนี้ย น้ำหนักแนทแค่ห้าสิบกว่า ห้าสิบห้าทุกคน นั่นแหละครับ คำถามต่อไป พี่อยู่มอะไรคะ พี่อยู่มสี่นะครับทุกคน ความจริง สิบห้า ต้องอยู่มสามใช่ไหม แต่นี้เรียนเขาเรียนก่อนไง ก็เลยต้องอยู่มสี่นะคะทุกคน อยู่โรงเรียนเพื่อนคนไหนน่ารักที่สุดผู้หญิงนะ เพื่อนคนไหนน่ารักที่สุดใช่ไหมผู้หญิง ถ้าสนิทก็สนิททุกคนนะก็น่ารักทุกคนแหละแต่ที่สวยคิดว่าในห้องในกลุ่มใช่ไหม เพราะว่ามันมันเป็นช่วงโควิดอะทุกคนทุกคนเข้าใจป่ะไม่ได้ไปโรงเรียนเลย แล้วก็แม่แบบไม่ได้ไปดูผู้หญิงขนาดนั้นนะ <laughs> ก็มีเพื่อนในกลุ่ม มีเพื่อนในกลุ่มอะมันสองคนที่แบบหน้าตาดีนะคิดว่า น่าจะเป็นคนนี้แล้วก็คนนี้นะคะ นั่นแหละสองคนนี้ก็ พอใช้ได้แล้วกัน ไม่หน้าตาดีหรอกมันอะ <laughs> สนใจติดต่ออ่ะนี่นะครับ เพื่อนนี่ครับ ไม่มีแฟนครับโสดครับสองคนเลยนะครับทุกคน อ่ะต่อไปคำถามต่อไปนะครับ พี่ชอบเพลงอะไรคะ พี่ชอบเพลง ไม่ถึงแนวเพลงหรือยังไงก่อน จะถามใครวะ <laughs> อ่าชอบเพลงอะไรหรอ พี่ชอบเพลงอ่า ของถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็น The One นะครับ แล้วก็ Day One ทำไมต้องเป็น The One กับ Day One เพราะมันเพราะครับแนทชอบเพลงอะไรแนวแนวนี้นะครับทุกคน แล้วก็เพลงภาษาไทยใช่ไหมก็จะชอบเป็น แนวเพลงที่เนาะแนทชอบก็ เก่าๆอ่ะทุกคนเข้าใจปะคลาสสิกคลาสสิกอ่ะแนทชอบเพลงเรื่องสมมุตินะคะทุกคนไปฟังกันได้นะสามเพลงนี้นะคะที่แนทชอบที่สุดนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นให้หนึ่งสองสามเออนี่แหละครับ แล้วคำถามต่อไปสุดพีคทุกคนนึกว่า นึกว่าคนอื่นมันจะไม่ถามกันแล้ว พี่ชอบ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ พี่ชอบ ผู้ชายครับทุกคนพี่กันเกย์นะครับทุกคน นั่นแหละครับ โลกมันเปิดกว้างแล้วนะครับทุกคนแล้วสามารถพูดได้นะครับนี่ พี่เป็นเกย์นะครับทุกคนอย่าลืมนะ ผู้ชายท่านใดสนใจก็สามารถ <laughs> ด้านล่างนะครับนี่ ไอ จี กับ Facebook นะครับแนทเล่นสองอันนะครับ แล้วก็ คำถามต่อไปคำถามมีสาระทุกคน จบแล้วคิดว่าอยากเรียนอะไรคะ ตอนนี้คิดไว้หลายอย่างมากเลยทุกคนตอนนี้แนทอยู่ม สี่ใช่ไหมครับอีกประมาณสองปีแนทก็จะจบใช่ไหมแนท ตอนแรกอ่ะแนทอยากเป็นครูนะครับทุกคนแนทก็เลยไปเรียนอ่ะอยากเป็นครูอิงนะครับแนทก็เลยไปเรียนแบบ ภาษาศิลป์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยแต่ว่าแนทมีความคิดอีกความคิดหนึ่งแบบอยากเป็นแบบ เออนักแสดงบ้างอย่างเงี้ยเพราะแนทก็ชอบการแสดงนู่นนี่นั่นมากมายอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนเข้าใจว่ามันสนุกนะการที่แบบออกมาพูดออกมาคุยอย่างเงี้ยทุกคนมันสนุกมากทุกคนแนทอยากจะบอกให้ สำหรับแนทนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่สำหรับแนทโคตรชอบเลย love มาก นี่นะครับก็จะเป็นสิบคำถามนะครับที่ทุกคนอยากรู้กันเกี่ยวกับแนทนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามาทำ Q and A กันนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนทด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามแนทได้ในช่องทาง Facebook ไอ จี นะครับ แล้วก็แนทมีเพจแล้วนะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดติดตามแนทในแฟนเพจด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า Natnuttawut Channel นะครับทุกคน นี่ขึ้นให้ตรงนี้เลย อ่านะครับทุกคน แล้ววันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ละ <laughs> แล้วให้จบยังไงอะไม่เคย ไม่เคยจบคลิปดีๆเลยทุกคน มาจบแบบนี้แล้วกัน สาม สอง หนึ่ง action ขอบคุณค่ะ ทุกคน บ๊ายบายนะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แนทด้วยนะครับ ฝากไปกดติดตามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับ แล้วก็โฆษณาให้ลูกค้านู่นนี่นั่นถ้าอยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะคะทุกคน นั่นก็เป็นแบบอยากให้ช่องดันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจอยากติดต่องานติดต่ออะไรอย่างนี้ก็นี่แหละครับนี่ สนใจติดต่อนี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะ ขอสปอนเซอร์ด้วยนะคะ <laughs> กราบละ โอเคนะคะทุกคนนั้นก็มีแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่บอกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พูดประมาณสามรอบแล้วตอนนี้ <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดให้แนทด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจอันน้อยอันนี้ให้แนทนะคะทุกคน วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน Hi ทุกคนทุกคนจำคำถามนี้ได้ปะที่ถามว่าจบแล้วอยากเรียนต่ออะไรอะทุกคน คือแนทอยากเรียนครุศาสตร์แล้วก็นิเทศศาสตร์นะครับ คือแนทอยากเป็นครูแล้วก็แนทอยากเป็นนักแสดงครับ แต่ตอนนี้แนทยังไม่รู้ว่าจะเรียนอันไหนดีนะครับ เดี๋ยวถ้าแนทสรุปได้เดี๋ยวแนทมาบอกนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย